เคยรู้สึกไหมว่า ยิ่งอายุมากขึ้น คนรอบตัวยิ่งหายไป ทำไมเมื่อก่อนเรามีเพื่อนฝูงมากมาย แต่พอถึงจุดหนึ่ง กลับรู้สึกว่าต้องเผชิญชีวิตเพียงลำพัง วันนี้เราจะพามาหาคำตอบ ว่าทำไมเราถึงรู้สึกโดดเดี่ยว และเราจะก้าวข้ามความรู้สึกนี้ได้ยังไง การเปลี่ยนแปลงของชีวิต เมื่อเราอายุมากขึ้น วงสังคมก็แคบลง เพื่อนเริ่มจากไป คนในครอบครัวก็มีภาระของตัวเอง คนที่เคยอยู่รอบตัวเราเริ่มมีเส้นทางของตัวเอง ความคาดหวังและความจริงที่ไม่ตรงกัน เราหวังว่าลูกหลานจะดูแล แต่โลกสมัยใหม่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เราอาจคิดถึงอดีตที่มีคนมากมายรอบตัว แต่ในปัจจุบันเปลี่ยนไปแล้ว จิตใจที่ยึดติดทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว ถ้าเรายึดติดกับอดีตมากเกินไป เราจะเป็นทุกข์ บางคนอยู่ท่ามกลางคนมากมาย แต่กลับรู้สึกเหงา ให้ลองฝึกอยู่กับปัจจุบัน ฝึกปล่อยวาง ไม่คาดหวัง วิธีคลายความโดดเดี่ยว หนึ่ง ฝึกอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข ลองหางานอดิเรกทำ ลองฝึกทำสมาธิ สอง เปิดใจรับสิ่งใหม่ ออกไปพบผู้คน ลองเข้ากลุ่มกิจกรรม สาม เป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับ การช่วยเหลือผู้อื่นทำให้ใจเรามีความหมาย สี่ สร้างมิตรภาพใหม่ ลองเปิดใจพบเจอเพื่อนและสังคมใหม่ ห้า เข้าใจธรรมะ ทุกสิ่งล้วนไม่แน่นอน ยอมรับและปล่อยวาง ความเหงาและความโดดเดี่ยว ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไป ถ้าเราเข้าใจและเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีความสุข